วันนี้มาดูกระเป๋าน้ำร้อนน้ำอุ่นอัตโนมัตินะครับ จริงๆตัวนี้แทบจะไม่มีอะไรให้พูดถึงมาก มันข้างนอกมันก็เป็นกระเป๋าผ้าเอามือสอดได้นะครับ ขนาดก็ดูจากมือเอาแล้วกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมี2รูนะครับ รูนี้ไว้ชาร์จไฟนะครับ รูนี้ เนี่ยมันจะมีตัวชาร์จเนี่ยหัวชาร์จมานะครับ แล้วก็มาเสียบใส่ไฟแดงตัวนี้ก็คือขึ้นเวลาชาร์จนะครับ พอมันดับก็คือมันเต็ม ก็คือของจีนของอะไรก็ หรือของทุกประเทศนะครับ ก็เวลาชาร์จก็อย่าไปทิ้งไว้นาน อันนี้สเปคมันก็คือชาร์จมัน 8-9 นาทีมันก็จะร้อน อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 70 องศานะครับ จะอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง เราก็ไปใช้ประคบอะไรได้นะครับ ส่วนสำหรับ ท่านที่สั่งทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะไม่ได้เติมน้ำมานะครับ ท่านก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจมันมีจุกอยู่ตรงนี้ ท่านเปิดจุกออกนะครับ แล้วก็จะมีหัวสีดำเราไปเสียบใส่ขวด S 1.6 นะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป ปริมาณที่เติมก็คือประมาณ 1.2 ลิตรนะครับ ก็เติมเสร็จก็ปิดจุกให้เรียบร้อย แล้วถ้ามันมีน้ำเลอะน้ำอะไรก็รอมันแห้งก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาไปชาร์จใช้งานได้นะครับ ก็ใช้ดีครับ ของราคา100ไม่ถึง100นะครับ ก็ไว้ใช้อุ่นได้ ก็ถือว่าโอเค ผมว่าคุณภาพมัน โอเคนะครับ ซื้อที่เรามีรับประกันสินค้าด้วย เสียในเดือนแรกก็เสียเปลี่ยนตัวเลย เปลี่ยนอันเลย แจ้งมาได้ทาง call center 081 966 3355 081 966 7788 081 966 3399 081 966 5588 นะ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ครับไลน์ add มีเข้ามา add นะครับ KK Super 5 นะครับ ตัวนี้ใช้ดี ก็มีแพ็กเกจมีอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับผม